ทำความเข้าใจก่อนลงมือปฏิบัติ การแสวงหา2แบบ การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ ภิกขุทั้งหลาย การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองเป็นผู้มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเรากล่าวว่ามีความเกิดเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุตรภรรยา ทาสหญิง ทาสชาย แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โค ม้า ลา ทองเงิน เรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ซึ่งบุคคลในโลกนี้พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ในอุปธิเหล่านั้น จึงทำให้ตนทั้งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเรากล่าวว่ามีความแก่เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุตรภรรยา ทาสหญิง ทาสชาย แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โค ม้า ลา ทองเงิน เรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ซึ่งบุคคลในโลกนี้พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ในอุปธิเหล่านั้น จึงทำให้ตนทั้งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเรากล่าวว่ามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกร ช้างโคม้าลาทองเงินเรากล่าวว่า เป็นสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ซึ่งบุคคลในโลกนี้พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ในอุปธิเหล่านั้น จึงทำให้ตนทั้งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่เองแล้วก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเรากล่าวว่ามีความตายเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกร ช้างโคม้าลาทองเงิน เรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ซึ่งบุคคลในโลกนี้พากันจมติดอยู่พากันมัวเมาอยู่พากันสยบอยู่ในอุปธิเหล่านั้น จึงทำให้ตนทั้งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่เองแล้วก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเรากล่าวว่ามีความโศกเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกร ช้างโคม้าลาทองเงิน เรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ซึ่งบุคคลในโลกนี้พากันจมติดอยู่พากันมัวเมาอยู่พากันสยบอยู่ในอุปธิเหล่านั้น จึงทำให้ตนทั้งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่เองแล้วก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเรากล่าวว่ามีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกร ช้างโคม้าลาทองเงินเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ซึ่งบุคคลในโลกนี้พากันจมติดอยู่พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ในอุปธิเหล่านั้น จึงทำให้ตนทั้งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลายนี้คือการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ การแสวงหาที่ประเสริฐ ภิกขุทั้งหลายการแสวงหาที่ประเสริฐเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ตนเองมีความเกิดเป็นธรรมดาก็ทราบชัดโทษในสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาแล้วแสวงหานิพพานอันเป็นธรรมไม่เกิดเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ตนเองมีความแก่เป็นธรรมดา ก็ทราบชัดโทษในสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแล้วแสวงหานิพพานอันเป็นธรรมไม่แก่เป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ตนเองมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ทราบชัดโทษในสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพาน อันเป็นธรรมไม่เจ็บไข้เป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ตนเองมีความตายเป็นธรรมดาก็ทราบชัดโทษในสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาแล้วแสวงหานิพพานอันเป็นธรรมไม่ตายเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ตนเองมีความโศกเป็นธรรมดาก็ทราบชัดโทษในสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาแล้วแสวงหานิพพานอันเป็นธรรมไม่โศกเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ตนเองมีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาก็ทราบชัดโทษในสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาแล้วแสวงหานิพพานอันเป็นธรรมไม่เศร้าหมองเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกขุทั้งหลายนี้คือการแสวงหาที่ประเสริฐ